เนาะ นะครับโอเคยังครับเจเนาะ เดินมาถึงโค้งสุดท้ายแล้วนะครับผม ครับวันนี้บรรยากาศสดเลยนะครับผมที่บ้านพี่ชัยเนาะ
ครับผม
จะมาตามโค้งสุดท้าย
โค้งสุดท้ายครับวันนี้
ครับชุดต่องวดปล่อยไปแล้วใช่ไหมพี่
ครับผม
วันนี้มาตามโค้งสุดท้ายเนาะ
ครับผม
ครับเป็นไงบ้างพี่หลังจากที่ปล่อยชุด ช่วงต่องวดมาฝันดีไหมพี่
ก็ฝันดีครับผม
โอ้ครับผม
<coughs> ฝันว่าได้ขึ้นรถทั้งคืนเลย นะครับ
ขับรถทั้งคืนเลย
ครับผม
ขับไปไหนพี่ขับรถครับ
ขับรถไปทางเนี่ยทางตะออกนี่นะครับ
อ๋อขับรถไปทางตะออก
ครับผม
รถที่ขับนี่เป็นรถใครพี่
รถกระบะของพี่ชายครับ
รถกระบะของพี่ชาย
ครับ
อ๋อครับผม แต่ทุกวันนี้ที่พี่ใช้อยู่นะเป็นรถเก๋งใช่ไหมครับ
เป็นรถเก๋งครับ
แต่ว่าในความฝันนี่เป็นรถกระบะเนาะ
ครับผม
ขับไปไหนพี่ในความฝันรถกระบะเนี่ยครับ
ไม่รู้เหมือนกันนะครับว่าขับไปไหนแต่ว่าก็ฝันว่าได้ขับคันนี้อะไรอย่างเงี้ย
โอ้ขับไปเรื่อยๆเลยใช่ไหมพี่
ขับไปเรื่อยๆเลยครับ
อ๋อครับ
ไม่มีแบบ ขับไปเรื่อยๆ
ขับไปเรื่อยๆเลย
จนสะดุ้งตื่นนะครับ
อ๋อก็คือว่ามีพี่ขับคนเดียวใช่ไหมครับในความฝัน
ครับผม
แต่ไม่รู้ไม่ทราบว่าขับไปไหน
ครับไม่รู้
รู้แต่ว่าขับไปเรื่อยๆก็เลยคิดว่ามันอาจจะออกทะเบียนรถ
ครับผม ใช่ครับ
ปกตินี่พี่เคยฝันในลักษณะนี้ไหมครับ
ก็เคยฝันนะครับเมื่อก่อนนี่ก็ฝันว่าขับรถเก๋งเนาะ ฝันว่าขับรถเก๋งคันนี่แหละก็ทะเบียน2501นี่นะครับก็ออก05ไอ้25อย่างงี้ครับ
ครับ อ๋อออก25
ครับก็เคยฝันว่าขับรถแล้วออกตลอด
อ๋อถ้าเคยฝันอย่างงี้มันจะออก
เหมือนกันครับ ครับผมแต่งวดนี้มาฝันว่า
อ๋อ ครับ
ขับรถกระบะ ครับ
รถกระบะทะเบียนอะไรพี่
7965ครับ
7965อ๋อ
ครับ
ครับ7965เนาะ
ครับ
อ๋อ ครับ
ก็เลขสวยนะ
เลขสวยนะครับท่านผู้ชมเนาะ 79แล้วก็65โอ้
ครับเลขสวยครับ 7965ครับ
65นี่รู้สึกงวดนี้จะดังพอสมควรนะครับท่านผู้ชมเนาะ
ครับผม
ก็ เดี๋ยวเลขความฝันของพี่ชัยเนี่ยมันตรงกันกับสูตรคำนวณด้วยใช่ไหมพี่
ใช่ครับตรงกับสูตรคำนวณด้วย
อ๋อครับผม
ชุดที่แล้วที่ปล่อยไปก็แค่ชุด9ตัวเดียวนะครับ
ครับ
ครับชุดนี้ก็ปล่อยโค้งสุดท้ายก็ปล่อยให้
อ๋อ
นะครับ
ครับก็คือว่า ตอนที่ให้มาต่องวดเนี่ยเป็นน้ำจิ้มก่อนใช่ไหมพี่
ใช่ครับตอนนั้นก็
เป็น
ที่ปล่อยไปชุดที่แล้วนี่ก็ออก62เนาะ ครับก็เข้า62
อืมครับ ครับครับ ส่วนใหญ่จะเข้าได้2ตัวเนาะพี่เนาะ
ครับผมเพราะว่า
ก็คือว่า
ชุดล็อกตัวแค่สองตัวนะสองตัวครับ
อืมครับครับก็คือว่าสูตรนี้ใช้ได้ทั้งปี
ใช้ได้ทั้งปีครับผม
เดินดีทั้งปีใช่ไหมพี่อืมครับ
เดินดีทั้งปีครับผม
ที่ว่าถูกตลอดถูกทั้งปีนี่จริงไหมพี่
จริงจริงครับจริงเพราะว่า บางทีเนี่ยเราจะ ถ้าใครมีเลขเขาเรียกเลขวิ่งเนาะ
ครับ
ใครมีเลขวิ่งแม่นๆนี่เอามาประกบตัวนี้
ครับ
จะได้
ครับ
ครับ
วิ่งเลขวิ่งแม่นๆมานี่ถูกทั้งปีเลย
ใช่ครับ
อืมครับ
มีทั้ง0ถึง9เลยมี 0ถึง9
ครับ เจ้าของสูตรของเขาเนี่ย ก่อนที่พี่จะไปเอามาเนี่ยถูกมาตลอด
ใช่ถูกมาตลอดจน
อืม
ถูกจนแบบพี่สงสัยแบบว่าเออทำไมแต่เขาก็ไม่จะออกกล้องไม่อะไรนะแต่ว่าเราก็
เอ อ อืมครับ
เราขอเลขล็อกเข้ามาเขาเรียกเลขล็อกเนาะ
ครับ ครับ
เลขล็อกเข้ามาปุ๊บแล้วเราก็ หาเลขวิ่งดีๆมาแล้วก็มาเข้าทุกงวดเหมือนกันครับ
อื มครับพี่มีหน้าที่เอามาแบ่งปันให้กับท่านผู้ชม
ใช่ครับ
อืมนะครับ ถูกทั้งปีเดินดีทั้งปีนะครับท่านผู้ชมเนาะ
ครับผมครับผม
แต่งวดนี้เดี๋ยวมาลุ้นกันงวดที่แล้ว62
ครับ ใช่ครับ 62
ถ้าเกิดว่าเลขล่างไม่ออก00นี่เผลอๆถูกทั้งบนทั้งล่างใช่ไหมพี่
ใช่เพิ่ม ถูกทั้งบนทั้งล่างนะ
อืมครับ
มันมาออก00เนาะมันก็
ครับครับ
ยากอยู่
เลขเนี้ยนั้นก็ค่อนข้างที่จะซื้อยากนิดนึงเนาะ
ใช่ครับสำนักไหนก็ไม่ค่อยถูกครับ00
ครับ ครับ
ครับ
เลขทั้งหมดมี8หางใช่ไหมพี่
ใช่ครับ
ก็คือว่าตอนต่องวดเนี่ยอันเป็นชุดออเดิร์ฟชุดน้ำจิ้มแต่ว่าอันนี้เป็นชุดเต็มใช่ไหมพี่โค้งสุดท้ายเนาะ
ใช่ครับ ชุดเต็มครับโค้งสุดท้ายครับผม
เห็นว่า FC โทรหาเยอะเลยใช่ไหมพี่
ใช่ครับ FC โทรหา
รับสายใหม่เลยเนาะ
ครับผม
<laughs> ครับ กล้องพี่มันมัวๆเนาะไม่เป็นไรถ่ายได้อยู่นะครับ ก็เลยว่ามีแนวทางความฝันที่จะแบ่งปันด้วยใช่ไหมพี่
ครับผม
ครับ
มีความฝันแนวทางความฝันที่จะแบ่งปัน
ครับเพราะว่าฝันในลักษณะนี้เนี่ยได้ขับรถได้อะไรเลขมันออก
ครับผม
ครับก็เลย
ฝันว่าได้ขับรถได้อะไรอย่างนี้นะครับมันส่วนใหญ่เลขจะออกที่รถทะเบียนรถนะครับ
ครับ ครับครับผม ก็คือว่าแต่ละอาจารย์ในลัทธิแต่ละอาจารย์บางคนก็ฝันว่าได้กินได้เกี่ยวข้าวอย่างนี้เนาะแต่ของพี่เนี่ยฝันขับรถนี่เลขจะออก
ครับผม ครับผม
ครับ ส่วนใหญ่สูตรคำนวณของพี่นี่มันจะออกเป็นตัวตรงหรือว่าตัวกลับพี่
ส่วนใหญ่ก็ จะตัวตรงๆนะครับจะตัวตรงเลยแหละ
อันงวดก่อนที่มันออก
ส่วนใหญ่ก็จะ ตรงเลยแหละแต่ว่าบางทีมันก็ออกกลับแต่ส่วนใหญ่คนที่อย่างแถวบ้านพี่เนาะ
อืม ครับ
เขาก็จะซื้อเสมอกันไปเลยอย่างเงี้ย
ครับ
ซื้อเสมอกันตัวกลับไปเลยอย่างเงี้ย
อื
เขาไม่เน้นว่าจะเป็นตัวตรงหรือว่าตัวกลับ
มครับ ครับครับ
ครับ
แต่งวดก่อนออก62นี่ก็ออกตัวกลับเนาะเหมือนแบบ
ใช่ออกตัวกลับ
พี่มา26มันออก 62 เนี่ยแต่ว่าก็ถือว่าถูกเนาะ
ออก 62 ครับ ก็ถือว่าถูกครับ
ถูกพอซื้อเลขเนี่ยมันก็ต้องกลับนะพี่เนาะ
ต้องกลับอยู่แล้วครับ
ครับก็ซื้อลอตเตอรี่ก็ต้องกลับซื้อ26ก็ต้องซื้อ62นะพี่เนาะ
ใช่ครับ
ครับ งวดนี้เดี๋ยวมาลุ้นกันว่าจะออกตัวตรงหรือตัวกลับเนาะพี่นะ
ครับ
จากการที่พี่ตามมาเนี่ยส่วนใหญ่ออกตรงหรือกลับพี่
ก็ตามมาก็จะเป็นตรงเลยแหละจะเป็นตรงๆเนี่ยแหละ
อื มครับครับออกตรงๆเลยเนาะพี่เนาะ
ครับ ครับผม
ครับ งวดนี้ของพี่โค้งสุดท้ายนี่พี่คำนวณได้ตอนนี้อ่านให้ฟังหน่อยครับพี่
ตัวนี้นะครับ
ครับอ่านให้ฟังหน่อยครับ
ได้60 90 93นะครับ64
ครับ ครับ
62 26นะครับ89 67 59นะครับแต่ชุดนี้เน้นให้89นะครับที่ว่า ดังๆนะครับแล้วก็เลขฝัน79กับ65นี่แหละนะครับ
อืม อืมครับ
ครับนี่นะครับ
ครับมันตัวเลยพี่
นี่นะครับ
ครับตัวนี้ยังเป็นตัวเดิมเนาะพี่เนาะ
ครับ พอดีทางเลขวิ่งเขาให้มา6 กับ 9
อ๋อวิ่งมา6กับ9
ครับผม
อ๋อครับผม
แต่ถ้าใครมีเลขวิ่งดีๆก็ทักมาหาได้ครับ
ครับครับผม
ก็ต้องการสูตรหวยล็อกอย่างนี้นะครับว่าจะเข้าสมมติได้ก็มี FC หลายท่านนะ โทรมาหาบอกว่า เขาให้มา0อย่างเงี้ยศูนย์ผมก็ให้แนวทางไปของศูนย์นะครับ
ครับ ครับ ครับ
ถ้าว่า ได้5เขาผมก็ให้แนวทาง5เข้าไปเนี่ยครับ
อ๋อครับ
นี่นะครับ
อ๋อแต่ว่างวดนี้นี่มี26ด้วยใช่ไหมพี่แต่ก็ไม่แน่เนาะ
ใช่ครับ 26 ใช่ครับ
อืมก็คือมันจะมีในล็อกเนี่ยถ้าพี่ได้วิ่งมา9กับ6พี่ก็ไปจับมันจะมี
จับในล็อก
60 64 67นี้ใช่ไหมพี่อ๋อในล็อก
ใช่ครับ ครับ
ก็คือว่าในล็อกนี้ออกบ่อยที่สุด
ใช่ครับในล็อกนี่ออกบ่อย
อืม ครับครับผม
ออกทั้งปีเลย
ครับออกทั้งปีเนาะพี่เนาะ
ครับ
อยู่ที่เลขวิ่งของเรา
ครับ
ว่าวิ่งของเรานี่แม่นแค่ไหน
ใช่ครับ
อืมครับ แต่ว่าคนที่พี่เอาสูตรมาด้วยเนี่ยเขามีเลขวิ่งให้ด้วยหรือว่าเขาเอาแต่ล็อกมาให้พี่
เป็นอีกเจ้าหนึ่งที่เขาให้เลขวิ่งมาแล้วก็เป็นอีกเจ้าหนึ่งที่ว่าเขาให้เป็นเลขล็อกมาครับคนละเจ้ากัน
อ๋อครับ
ครับ
เลขล็อกนี่แม่นอยู่แล้วแล้วพี่ก็ไปเอาเลขวิ่งที่มันแม่นมาใส่กับเลขล็อก
ครับผม ใช่ครับผม
อืมครับผม แสดงว่า ธรรมดาเนี่ยล็อกของแกแม่นอยู่แล้ว
ใช่ครับ
ยิ่งมาเจอเลขวิ่งที่แม่นๆอีกก็ยิ่งตรงไปใหญ่เนาะพี่เนาะ
ครับ ครับผม
เดินดีทั้งปี
ครับผม
นะครับงวดนี้เดี๋ยวมาลุ้นกันเด่น
ครับผม
เด่นมี 89ใช่ไหมพี่
89เด่น89ครับผม
อืมครับแล้วก็ความฝันนี่เป็น79เนาะพี่เนาะ
ใช่ครับ
ครับ
ชอบ79ครับ
อืมครับ นะครับท่านผู้ชมแคปหน้าจอเลยนะครับผมเนี่ยแนวทางเดี๋ยวยกสูงๆอีกนิดนึงพี่ นะครับอีกสูงอีกนิดนึงพี่โอเคนะครับ แนวทางของพี่ชัยแคปหน้าจอเลยอันนี้เป็นชุดเต็มเนาะ
ครับโค้งสุดท้ายครับ
ครับ หรือว่า ถ้า FC เนี่ยไปพิจารณาก็ได้หรือว่าถ้าไม่ชอบตัวเน้นของพี่ชัย89เนี่ยจะเน้นตัวอื่นก็ได้
เน้นตัวอื่นก็ได้ครับ
64ก็ได้59อย่างนี้ก็ได้เนาะ
ครับผม
นะครับ อันสูตรคำนวณเนี่ยของพี่ชัยได้59ความฝันได้65ตัวเดียวกันนะครับท่านผู้ชม
ครับ ครับ
เนาะเลขจะคล้ายๆกันนะครับเพราะว่าของพี่ชัยเนี่ยจะมีแต่หลัก9หมดเลยนะครับ
ใช่ครับ
เน้นหางเดียวเลยใช่ไหมครับพี่ชัย
ครับผม
แคนๆเลยเนาะ
ครับ
59นะครับท่านผู้ชมเอาแคปหน้าจอเลยนะครับมีตัวรองมาจาก89ไหมพี่ถ้า89อันนี่ซื้อตัวไหนครับ
89ก็ <coughs> จริงๆแล้วก็ชอบ79นี่แหละที่ลดแต้มมา
อืมครับครับ
ครับ
ถ้า89ไม่ได้ก็เอา79เนาะ
79ครับ
แต่ว่าก็คือซื้อใน9นี่แหละเนาะ
ใช่ครับ
อืมครับ
เอาลงก่อนก็ได้ค่ะ
ครับโอเคเนาะนะครับ พี่ชัยก็มีอันผลิตภัณฑ์ไอ้เขาเรียกว่าอะไรนะมีสินค้าจะมานำเสนอเนาะพี่เนาะ
สินค้า ครับผม
เป็นพี่ทำเกี่ยวกับอะไรครับผม
เกี่ยวกับหมูแดดเดียวกับ ซี่โครงกระดูกอ่อนนะครับแหนม
ซี่โครงกระดูกอ่อนเนาะ
นะครับ ครับผม
อันนี้ ของพี่ชัยเนาะ
ครับผม
แพ็คละ100 บาทไม่รวมค่าส่ง
แพ็คละ100 บาทครับ เยอะๆครับ ส่งทั่วไทยครับผม สนใจติดต่อนะครับ 0653276034 นะครับ ติดต่อได้เลยหรือทาง Facebook ชัยนางรองนะครับ
ครับ
ครับผม
ก็คือว่า100 บาทไม่รวมค่าส่งเนาะพี่เนาะ
ครับผม
ก็คือว่าส่วนใหญ่นี่เป็นเก็บปลายทางหรือว่าโอนพี่
ก็เป็นเก็บปลายทางแล้วก็หรือไม่ก็โอนมาก็ได้ครับ
โอนมาก็
เดี๋ยวนี้แฟดเขา จะใช้เวลานานหน่อยเพราะว่าประมาณ10วันกว่าจะได้เงินนะ
โอ
ครับ
้
เมื่อก่อนยัง
ครับ
4-5 วันตอนนี้เป็นน่าจะเกือบ10วันนะครับเกือบจะได้
โอ้ถ้างั้นก็โอนเลยน่าจะดีกว่าเนาะ
โอนเลยก็ได้ครับ
ครับเป็นสินค้าเนาะลองชิมกันดูนะครับ
ครับผม รับรองอร่อยครับผม
ครับผม
ครับผม
เดี๋ยวให้พี่ยกตัวเลขให้ดูท้ายคลิปนะครับท้ายคลิปเนาะ
ครับผม นี่นะครับ
หรือว่าถ้า FC ท่านไหนว่าเลขเยอะหรือว่าเลขหลายตัวหรือว่าจะเอาแต่ตัวเน้นของพี่ชัยก็ได้ใช่ไหมพี่
ครับผม
เอาแต่89กับ79ก็ได้เนาะ
ใช่ครับ
ถ้า FC ว่าแนวทางเยอะก็ไม่ต้องตามทั้งหมดก็ได้ลองดูไปพิจารณาก่อนก็ได้
ครับ
นะครับแต่ว่างวดที่ผ่านมามันถูกนะครับ
ครับ
งวดนี้ก็เดี๋ยวจะเสียดายนะครับท่านผู้ชมเนาะ89ตัวเน้นแต่ว่างวดก่อนก็ถูกตัวรองนะพี่เนาะแต่ก็ถูกอยู่แต่ถูกตัวรอง
ครับ ครับผม ครับ
ถูกตัวกลับ พี่จะให้มาอย่างนี้แหละครับ26มันออก62เนาะ
ใช่ครับ
ครับแสดงว่างวดนี้มีเปอร์เซ็นต์มาตัวเดิม26นะครับท่านผู้ชม
ครับผม
โอเคก็ขอขอบคุณพี่ชัยมากๆครับขอบคุณครับผมขอบคุณครับ
ครับผมขอบคุณนะครับ
ค่ะ